TataTitiToto ชิคกี้ชิคกี้ไดโน TataTitiToto ชิคกี้ชิคกี้ไดโน TataTitiToto ชิคกี้ชิคกี้ไดโน
ตอนฉลามคลั่ง
เช้าวันนี้ โดโด โดดี้ และลิซซี่ ชวนกันมาว่ายน้ำที่หาดหน้าขาว
ว้าว เช้านี้ทะเลสวยจังเลยเออ งั้นก็ลงน้ำกันเลยเออ อ๋อ ปลาฉลามตัวนั้นฉันเคยเจอแล้ว ไม่ดูโอ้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 
ปลาอะไรตัวใหญ่ตัวยาวฟันสีขาวขาวอยู่ในทะเล ปลาอะไรเป็นปลานักล่าโผล่ครีบขึ้นมาปลาฉลามนั่นเอง นอนฉลามขาว นั่นฉลามวาฬ นี่ฉลามเสือ นั่นฉลามหัวคอน ปลาอะไรตัวใหญ่ตัวยาวฟันสีขาวขาวปลาฉลามนั่นเอง
แล้วจู่ๆปลาฉลามก็เกิดคลั่งจนโดโดโดดี้ลิซซี่ตกใจ
เจ้าปลาฉลามเป็นอะไรไปเนี่ยรีบขึ้นฝั่งเร็ว ปกติฉลามตัวนี้ไม่ดุต้องมีอะไรผิดปกติแน่ ใช่ กลับไปบอกตาตาตีตีโตโต้กันเร็ว
โดโดโดดี้ลิซซี่รีบกลับไปเล่าให้ตาต้าตีตี้โตโต้ฟังทันที
ปลาฉลามที่หาดหน้าขาวคลั่งเหรอ
รีบไปดูกันแล้ว
อืมไปเร็ว
นั่นไงปลาฉลามขึ้นมาบนหาดอีกแล้ว
อืมท่าทางมันไม่เป็นมิตรเลยอะออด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  อ๋อ
ปลาฉลามขึ้นมาบนหาดแล้วยังจะเข้ามาทำร้ายเรา ต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆ
ปลาฉลามขึ้นจากน้ำอีกแล้ว
ลิซซี่พ่นไฟใส่ฉลามเร็ว
เดี๋ยวนะลิซซี่
มันกำลังจะทำอะไรนะ
อ๋อ ที่แท้ปลาฉลามไปกินเอาปลาที่มีพิษเข้า
มีใครรู้บ้างว่าปลาที่มีพิษนั่นเรียกว่าปลาอะไร ใช่แล้ว เขาเรียกว่าปลาปักกระเป้า ปลาปักกระเป้าเนี่ยนอกจากจะพองลมดันหนามแหลมออกมาแล้วยังมีพิษอีกด้วย
อืมปลาฉลามหายคลั่งแล้วดูสิว่ายน้ำอย่างมีความสุขเชียว